ของเขาก็แรงใช้ได้จำได้ว่าดุเขาแรกๆคือเขาเหมือนเขาเสียใจแล้วเขาก็ไปบอกป้าเจี๊ยบว่าแม่ไม่รักเขา
อืม โถลูก
เออซึ่งเราบอกว่าไม่ใช่คือแม่ดุเพราะว่าแม่อยากให้เกลอ่ะเป็นเด็กน่ารัก
อ่า
หรือบางทีก็ดุก็จะเม้งกลับจะจะวีนกลับ
แล้ว
สู้อะไรเงี้ยใช่
จริงเหรอ
แรงนางแรง
จริง <laughs> โอ้โห
ใช่ใช่
น้องเกลลูก แม่ชมดุไหม
คุณแม่ดุไหมคะ
คุณแม่ดุไหมลูก ไม่ดุเนาะงอนเหรอชอบงอนแม่จริงป่ะเขาชอบงอนยังไงเขาชอบงอนยังไง
อืมงอนเวลา เวลาแม่ดุแล้วงอน
งอนร้องไห้แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำ
อย่างเช่นเรื่องอะไรเขางอนอย่างเช่นเรื่องอะไร
แม่ขัดใจอย่างเงี้ย
เออก็เหมือนเราขัดใจเขาอ่ะ
ขัดใจ ห้าม
ขัดใจ
อืม
ทำอันนั้นนะห้ามทำอย่างนี้ไม่เอานะห้ามนี้
หรือว่าไม่ให้ขอแล้วไม่ให้อะไรเงี้ยเขาก็จะ
อื ม
เดินไปเงียบๆคนเดียวในห้องน้ำ
เขาเข้าไปนั่งในห้องน้ำนั่งตัวตรงเลย
ร้องไห้
นั่ง
ยังไง บอกไปเจ้าหาไม่เจอเกลอยู่ไหน
จนกว่าจะมีคนมาเห็น
นั่งเศร้า
อ๋อเหรอเฮ้ยออกมาด้วย
นะจนกว่าจะมีคนใช่
นั่งเศร้าในห้องน้ำ
โถลูก
เกลเกลเกล
เนี่ยน่ารักค่ะ
เกลถือไม้แรกเกลบอกว่าเกลเวลาเกลเศร้าเกลเสียใจเกลไปอยู่ตรงไหนบอกเลย คนอื่นจะได้ไปหาเกลเจอ
เออ
อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำแล้วเกลเกลทำท่ายังไงคะ
เกลไปอยู่ในห้องน้ำทำไง
ก็ร้อง ไห้
นั่งท่าไหนลูกเกลนั่งท่าไหนคะ
นั่งท่าไหน
เกลนั่งบนชักโครก
ก็นั่งท่าแบบ
อ๋อ
ก็เป็นชักโครกเองนะ
เกลอ๋อ
อ๋อ
ชักโครกมันปิดอยู่
เออเออเออ